วันก่อนมาเรลินมอนโรอีคิมคาเดเชียนเอาไประเบิด ผ้าเปื่อย นี่ของกูผ้าใหม่ดู แตกทุกตัว
เออได้ข่าวพี่เห็นทุกคลิปเลยไหม
ทุกคลิปนะคุณพี่ มันทุกคลิปจริงๆ แล้วกูก็จะบอกว่าวันนี้ตัวใหม่ด้วย ไม่แลบก็บุญแล้ว แล้ววันนี้นะคะก็จะมาสอนแต่งหน้าค่ะ แต่แบรนด์ซุปไก่สกัดไม่ได้เข้ากูค่ะ เขาจะมาเจอเจ้านาย แต่ไม่ได้เอาบัตรมา เรียกเจ้านายมาเปิดประตูให้ เลิศปะล่ะ
เลิศมาก
เออ พี่หวานคะมาเปิดประตูให้หน่อยค่ะ ให้เจ้านายมาเปิด
เป็นเป็นลูกน้องที่ดีมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ อ่ะเอามายืนตรงนี้ไหมคะ เราจะได้เข้าแสงค่ะอ่ะคุณวิทย์ถ่ายมุมนี้สิตัวคุณจะได้เล็กๆนะมาถ่ายมุมนู้น
มีการแต่งหน้าเราได้เชิญ MadamPam นะคะ
ซึ่งวันนี้เราจะบอกไว้เลยว่า คุณพี่เข้ามาแบบว่าสวยค่ากูตายมาก
นะคะสวัสดีค่ะก็
สวัสดีค่ะ คุณคุณพี่เป็นคนจ่ายตังค์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นคนตัดสินใจในการทำทุกอย่าง
เราเราจะทำการอวยยศคุณพี่นะคะ คุณพี่เป็กกี้นะคะ
เพราะจ่ายตังค์ลัคกี้ค่ะ
อ่าพี่คุณพี่ลักกี้ค่ะอ่า
อ่าได้ค่ะ MadamPam ต้องคนนี้เท่านั้น
จริงหรือเปล่าคะ
จริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่าพี่หวานจริงไหมคะจร
จริงิค่ะ
ง
เพราะว่าคนอื่นไม่ว่าง นะคะ
<laughs> อันนั้นก็ด้วยไม่ใช่ไม่
พี่เองคุณแพมนี่แสดงว่าได้ผัวแน่นอน
ได้ผัวแน่นอนค่ะ แล้วพี่หันหลังไปปุ๊บ พี่จะก็เจอเจอผัวหนูเลยค่ะ
อันนี้ไงคนนี้ไงที่โดนลากกระเป๋าตอนตีสองตีสามไง
อ่า อ่า
ฝากน้องพนักงานนะคะไว้กับ MadamPam ด้วยนะคะอย่าขู่มากเนาะ
ได้ค่ะ
ใจ
ทำพิธีมอบแล้วหนึ่ง สวยไม่ไหว
แต่ละเงียบทำไมครับ <laughs> ไม่ตบมือละครับ
อาตบมือค่ะ ตอนนี้ทุกคนค่อนข้างตื่นเต้นนะคะ ในการที่จะเรียนแต่งหน้ากับ MadamPam ด้วยการกินแบรนด์คนละหนึ่งขวดก่อนแต่งหน้านะคะอ่ะทุกคนคะเป็นพยานนะคะ ใครในห้องนี้ไม่อยากเปิดเผยหน้าบ้างคะ เปิดได้ใช่ไหมคะ ยินดีที่จะออกช่อง MadamPam ไหมคะ โอเคใช่ไหมคะ มีใครไม่โอเคเชิญออกไปข้างนอกค่ะ เดือนนี้เป็นเดือนของ Pride Month นะคะ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะสวย มีสิทธิ์ที่จะเท่าเทียม เห็นหน้าสด MadamPam ไหมล่ะคะ ไม่น่าจะมีผัวเนาะ ทุกคนว่าไหมคะ
ไม่จริงตอนสาวๆสวยมาก
อ่ะแล้วตอนนี้ล่ะคะ ตอนนี้ไม่สวยนะคะอ่ะสวยอยู่เท่ากับไม่สวยนะคะ ทุกคนจะต้องลำบากในการแต่งหน้า เราจะให้ที่คาดผม ซึ่งเป็น Limited Edition จากสาขาสำเพ็ง แจกทุกคนคนละหนึ่งชิ้นค่ะ ให้กลับบ้านไปเลยนะคะ นี่แหละที่ซื้อมาแจกเพราะอยากได้เสียงตบมือเนี่ยแหละค่ะ ขอบคุณบริษัทซันโทรี่มากนะคะที่แบบว่าเชิญ MadamPam มาอุ้ยตายแล้วตอนแรกคิดว่าจะได้น้ำเปล่าได้น้ำส้มขอบพระคุณนะคะ
ไฟโตดิงค่ะ
ไฟโตดริงนะคะซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ยังไม่เคยเข้า MadamPam เลย นะคะรับรีวิวนะคะขอบคุณค่ะมีของขวัญให้พับแป้งฝุ่นและพับรองพื้นนะคะให้กลับบ้านเช่นเดียวกันค่ะคนละหนึ่งชุดค่ะ ตบมือนี่คืออยากได้กันมากนะคะสุ่มนางแบบค่ะขอเสียงตบมือให้กับนางแบบนิดนึงค่ะ นะคะคำว่าขาวเท่ากับคำว่าสวยของสาวใต้
ไม่ได้เอาอุปกรณ์มาด้วย
เอาไม่ได้เอาอุปกรณ์มาด้วยตายเอาเปรียบเพื่อนนะคะ รายงานตัวนิดนึงค่ะชื่ออะไรอยู่แผนกอะไรดีคะ
อายจัง
อ่ะอุ้ยอายกัน
อายแต่เอาไม่
เอาใหม่นะอมเลยค่ะคะ
พี่จีค่ะ
พี่จี๊ดนะคะ
ค่ะแผนกไฟแนนซ์นะคะ
เขาจ่ายเงินค่ะเขาจ่าย
อ๋อก็แจกเงินนะคะ
เพิ่มความกระปุก approve จ่ายเงิน
อ๋อ
ค่ะ
กูเลือกถูกคนแล้ว มัดจำวันนี้กูต้องได้อีกครึ่งหนึ่งจากคนนี้ นางแบบเนี่ยเราดูจากสไตลิสต์การแต่งตัวจะเป็นสาวเกาหลีน้องคันแตฮี นะคะปัญหาที่อยากจะแก้เนี่ยคืออะไรบ้างคะ
อ๋อตาไม่เท่ากันค่ะ
ตาไม่เท่ากัน
ใช่
ค่ะทำไมไม่คิดหาหมอล่ะคะ
ไม่ค่ะชอบสวยธรรมชาติ
อ๋อ อีกนิดนึงค่ะ
จมูกจมูกไม่มีค่ะ
จมูกไม่มีสำหรับสาวๆคนไหนที่มีปัญหาตาไม่เท่ากันอย่างนี้ก็สามารถติดได้นะคะหนึ่งแพ็คสามร้อยบาทค่ะ นะคะใครอยากได้สั่งเลยนะคะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะเอาไปให้ที่โต๊ะเลยค่ะตาข้างนี้จะเป็นสองชั้นส่วนข้างนี้จะเป็นชั้นเดียวเราจะติดให้สูงกว่าชั้นพับตาเล็กน้อยลืมตาค่ะน่ะดู
อุ๊ยมีชั้นเดียว
เดินไปให้มันดูค่ะว่าเห็นผลจริงๆเดี๋ยวว่า นะคะทุกคนขา เห็นไหมติดข้างเดียว นี่คือการติดข้างเดียวสำหรับคนที่หน้าไม่มีปัญหาหน้าบางนะคะทำงานห้องแอร์ทั้งวันไม่ได้เป็นกรรมกรเหมือนดิฉัน อ่ะเราบีบรองพื้นนะคะสีอ่อนเนี่ยเวลาทาเนี่ยจะต้องใช้เม็ดใหญ่หรือเม็ดเล็กเท่าเม็ดถั่วพอไหมคุณคะหน้าแต่ละคนไม่เท่ากันเราจะมากดนะคะบนใบหน้าสมมุติว่าทาบำรุงแล้วนะคะกดกดไปใต้รอยหมองคล้ำใต้ตาและก็โหนกคิ้วนะคะการปรับผิวให้สม่ำเสมอมันทำให้ดูหน้าเด็กกว่าหน้าเงาไหมอ่ะถ้าคุณรู้สึกว่าหน้าเนี่ยมันหนามันไม่ซึมเข้าสู่ผิวอันนี้ไม่ใช่ทิชชู่สำหรับเช็ดเครื่องสำอางนะคะ แปะไปอย่างนี้ค่ะ แล้วกดเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับใบหน้าแป้งก็จะซึมซับเข้าสู่หน้านะคะตบเบาๆนะคะอย่าตบอย่างนี้นะคะ อย่างนี้ยั้งมือไว้ก่อนนะคะตอนนี้ขาดอากาศหายใจแล้วยังคะ อ่าดูนะคะเห็นไหมมันก็จะเป็นผิวขึ้นแป้งกับเครื่องสำอางมันก็จะกลืนเข้าสู่เนื้อเดียวกันเจ๊คะเจ๊เคยดูดไหมคะ ไอติมค่ะ เคยใช่ไหมคะดูดปากค่ะ
เอาท่าไหนล่ะ
ต้องดูดอย่างนี้ต้องดูดอย่างนี้อืม นะคะการดูดอย่างนี้เนี่ยมันทำให้หน้าเราเนี่ยเรียวขึ้นแม่คะดูดให้ดูหน่อยสิคะ โอ๊ย แม่แม่ไม่ต้องงุ้มปากห่อฟันขนาดนั้นอย่างนี้ค่ะ เออเหมือนผีจีนเลยแม่ <laughs> อ่ะดูดใหม่สิคะอ่าทุกคนเห็นร่องแก้มไหมคะที่มันบุ๋มอันนี้เราใช้สีกลางผสมกับสีเข้มนะคะแล้วก็เฉดค่ะดูดค่ะถูมันตั้งแต่ไรผมค่ะถึงช่วงแก้มหน้าก็จะดูมีมิติมากยิ่งขึ้น เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ใช้พู่กันหัวกลมอันนี้นะคะพี่ไม่ต้องกดมากค่ะเดี๋ยวยุบกว่าเดิม ลากมาตั้งแต่หัวคิ้วยันปีกมดลูกเลยค่ะปีกจมูกนะคะ อ่ะปล่อยค่ะอันนี้คือการลากเส้นเพื่อเป็น guideline นะคะความกว้างประมาณนิ้วชี้เราใช้ไฮไลท์นะคะในการทำให้จมูกคุณพิจิตโด่งขึ้นนะคะด้วยการนี่ค่ะแตะไปแล้วลากมาค่ะ ด้วยการเล่นแสงเงาแล้วปัดไปที่หน้าผากปัดไปที่โหนกแก้ม เห็นไหม
อืม
จมูกโด่งแกนจมูกมาแล้วแก้มตอบแล้วต่อไปเราต้องมีสีสันบนโหนกแก้มค่ะสีส้มอมผู้ชายลองปัดนะคะวิธีนะคะก็คือปัดจากตรงนี้มาอย่างนี้ ปัดค่ะยิ้มค่ะอีกค่ะอีกนิดค่ะอีกค่ะอ๋อ อ่าปัดไปนะคะแล้วก็ขยี้ค่ะเพื่อให้ดูเหมือนกับว่าเลือดฝาดนะคะถ้าทาเข้มเกินก็คือจะดูหน้าเลือดนะคะ ดูปฏิกิริยาของคนที่มีดั้งแล้วนะคะจะเดินแล้วมั่นใจมากนะคะเดินอวดไม่ไหวเลยนะคะด้วยการทาเบสสีทองเนี่ยใครที่ค่อนข้างตาคล้ำหรือตาหมองเนี่ยมันจะช่วยทำให้คุณเนี่ยดูตาสว่างขึ้นนะคะใครโดนผัวหลอกใครโดนผัวทิ้งเนี่ยก็ช่วยทำให้ตาสว่างได้เช่นเดียวกันนะคะทาไปที่เปลือกตาแล้วเบรนค่ะ เราไม่จำเป็นต้องเน้นให้เข้มเหมือนกับของแพมเรื่องของใครเรื่องของมันเข้าใจไหมใครที่ด่ากูว่าทาตาเข้ม นะคะ อ่านะคะเราก็ทาค่ะ คุณวิทย์ขา
จ๋า
ไม่มีใครฟังกูเลยอะ
อืม
ฟ้องผัวแล้วนะแอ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 ะฝากหน่อยนะคะลิปสติกของเราวันนี้เนี่ยเราจะเลือกใช้นะคะเป็นสีโทนส้มอมผู้ชายนะคะเราใช้เนื้อ velvet นะคะแล้วค่อยใช้ลิปกลอสทาทับไปทาจากด้านในค่ะแล้วค่อย blend สูงขึ้นการติดขนตาเนี่ยมันทำให้ดูตาโตขึ้นด้วยนะคะเดี๋ยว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 ฉันจะกลับบ้านได้ไหม คำถามนี้คืออะไร
ไม่เคยตีขนาดนี้
กลัวเอากลัวสามีจำไม่ได้ใช้ glitter นะคะให้สีขาวนะคะเพื่อเพิ่มความแบ๊วค่ะแม่ แม่ ลืมตาหน่อยค่ะ นะคะทาไปที่หัวตานะคะเพื่อทำเป็น dolly eye ทาลิปกลอสเพื่อความสวยสดใสนะคะเป็นเด็กสาวแรกรุ่น อ่า
ครับ
สวยหวาน Miss Korea Miss Korea Korea King
โอ้สวยมากๆครับ
นะคะเราก็จะจัดทรงให้พี่เขานิดนึงพรุ่งนี้พี่เขาจะไม่ล้างหน้านะคะถ้าผัวพี่บอกว่าสวยมากขอย่ำยีขยี้คุณพี่บอกไปเลยนะคะยกได้แต่ช่วงล่างเหลือหน้าไว้ให้กูด้วย นะคะอาเจเดินโชว์ค่ะ
<laughs>
ทุกคนคะใครบอกกูแต่งหน้าไม่สวย จำไว้นะมึง <laughs> คุณพี่โอเคไหมคะ เจ้าตัวยังโอเคเลยอีพวกที่ไม่ได้จ้างแต่ด่ากูเนี่ยเพื่อ
สวย
<laughs> เราจะมาดู before after กันนะคะอันนี้ before
เลย
น่ารักมากเลยค่ะน้องคันไตฮีนะคะตอนแรกบอกจะให้ชื่อญี่ปุ่นชื่อเมโกะไม่ยอมถ้าเกิดว่าสวยเนี่ยขอเสียงตบมือจากทุกคนหน่อยได้ไหมคะ แพมขอขอบคุณนะคะทางบริษัทซันทอรี่มากๆนะคะที่ให้เกียรติแพมในวันนี้มาในห้องปิดตายเราตรวจ เอ ที เค กันมาหมดแล้วนะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะขอบคุณนะคะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่ชมเรากันในวันนี้นะคะและขอขอขอบคุณทางบริษัทด้วยนะคะที่ได้เชิญ MadamPam มาในวันนี้นะคะตอบโจทย์และก็ดีต่อใจมากๆเลยค่ะขอบคุณนะคะบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณทีมงานทุกท่านนะคะที่ช่วย MadamPam มาตลอดนะคะเดี๋ยวก็ค่อยเรียกกันมาเรื่อยๆนะคะแล้ววันนี้เนี่ยดีใจมากเลยที่ได้เจอพี่น้ำปั่นอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าไม่ได้เจอกันมาเกือบสิบปีแล้วนะคะเพราะเขาแอบไปมีผัว แล้วเขาก็ไม่สนใจน้องเลยนะคะราคาที่เราตกลงไว้เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ไม่บอกแต่วันนี้เราเพิ่มตังค์ให้อีก หนึ่งพัน ค่ะ วันนี้นี่คือแบบว่าสู้มากทุกคนตั้งใจทำงานมากของพี่น้ำปั่นนะคะ
ขอบคุณนะคะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
หมดนั้นเลยค่ะ
อุ้ย <laughs> สำหรับไตแม่กายนะคะ <laughs> พวกเราขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณบริษัทซันโทรี่นะคะ ที่จ้างพวกเรามาขอบคุณนะคะ ทางทีมงานทุกท่านที่ช่วยสนับสนุนทีมงานของ MadamPam ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ